ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โลกจะเข้าสู่การเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว การใช้ชีวิตต่อจากนี้จำเป็นต้องมีทักษะในด้านต่างๆ มาเป็นส่วนหนึ่งในทุกด้านของสังคม ที่สำคัญไปกว่านั้น คือด้านการใช้เทคโนโลยี ซึ่งมีความจำเป็นอย่างยิ่งในการดำรงชีวิตในปัจจุบัน สวัสดีครับ พวกเราโรงเรียนบ้านทับช้าง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตหนึ่ง ภายใต้การดูแลของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการครับ พวกเรามีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาศักยภาพของผู้เรียนให้ทัดเทียมกับสากล ดังนั้นพวกเราจึงมุ่งเน้นพัฒนาศักยภาพของผู้เรียนในด้านเทคโนโลยีให้มีทักษะความสามารถในการใช้เทคโนโลยีได้อย่างรู้เท่าทัน ซึ่งนำมาสู่ Best Practice หรือวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศของโรงเรียนเราครับ ตามที่กล่าวมานั้น จากการเปลี่ยนแปลงของโลกในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นั้นทำให้โรงเรียนของเรามองเห็นถึงความสำคัญในการพัฒนาบุคลากร และผู้เรียนให้มีประสิทธิภาพ และเป็นผู้ที่พร้อมรับการเปลี่ยนแปลงของโลกอยู่เสมอ และจากสถานการณ์ในช่วงปีคริสตศักราช สองพันยี่สิบ จนถึงปัจจุบันมีการระบาดของไวรัสโคโรนา หรือที่เราเรียกกันว่าโควิด สิบเก้า ทำให้โรงเรียนมีความจำเป็นต้องพัฒนา Best Practice ขึ้น โดยการประชุมคณะครูและบุคลากรภายในสถานศึกษา ทำให้โรงเรียนเลือกวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศของโรงเรียนบ้านทับช้าง ที่ใช้วิธีปฏิบัติ ไอ โอ ที เอส ซึ่งย่อมาจาก Internet of Thinking School ซึ่งในความหมายของภาษาไทยนั้นหมายความว่า โรงเรียนพัฒนาทักษะการคิดโดยใช้อินเทอร์เน็ต โดยระบบที่เป็นการนำอินเทอร์เน็ตมาใช้ในการพัฒนาทุกด้านของโรงเรียน ได้แก่ หนึ่ง งานวิชาการ สอง งานบริหารทั่วไป สาม งานบุคลากร และ สี่ งานงบประมาณและการบริหารทรัพย์สิน เพื่อให้สอดคล้องกับวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศของโรงเรียน ทางผู้อำนวยการสถานศึกษา นายพงษ์วิทย์ ภูวนาถปรีชา ได้มีนโยบายพัฒนาระบบอินเทอร์เน็ต ภายในโรงเรียนให้ครอบคลุมทุกพื้นที่ที่จำเป็น ทั้งระบบไร้สายและมีสาย พร้อมทั้งสนับสนุนอุปกรณ์ สื่อ และเครื่องมือต่างๆ ให้กับบุคลากรทุกคนอย่างเพียงพอ ทั้งนี้ยังมีการพัฒนาบุคลากรโดยการอบรมภายในโรงเรียน การอบรมจากองค์กรภายนอกโรงเรียน เพื่อเป็นการเพิ่มความรู้ความเข้าใจ ในการนำอินเทอร์เน็ตมาพัฒนางานที่รับผิดชอบให้มีประสิทธิภาพสูงที่สุด การจัดอบรมให้ความรู้พัฒนาครูและบุคลากรในโรงเรียน ทางผู้อำนวยการโรงเรียนมีนโยบายให้หัวหน้าฝ่ายงานต่างๆ จัดการอบรมให้คณะครูและบุคลากรในสถานศึกษาเกี่ยวกับการใช้โปรแกรมที่ใช้ในงานต่างๆ ให้มีความรู้ความเข้าใจในการบริหารงานในฝ่ายงานต่างๆ ที่รับผิดชอบได้อย่างดียิ่งขึ้น อาทิเช่น งานฝ่ายวิชาการ มีการจัดอบรมโปรแกรม Schoolmeet โปรแกรมเช็คเวลาเรียนนักเรียน โปรแกรมจัดทำ ปพห้า ในงานบริหารงานทั่วไป มีการจัดอบรมโปรแกรมงานสารบรรณ โปรแกรม ดี เอ็ม ซี โปรแกรมแบบฟอร์มอิเล็กทรอนิกส์ระบบออนไลน์ ในส่วนของงานบุคลากร ได้มีการจัดอบรมโปรแกรม Google for Education และ Microsoft Office สามหกห้า และในส่วนของงานงบประมาณ มีการจัดอบรมโปรแกรม eBudget และการจัดทำบัญชีผ่านโปรแกรม Excel จากนโยบายการพัฒนาระบบอินเทอร์เน็ต เพื่อให้สอดคล้องกับวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศของท่านผู้อำนวยการโรงเรียน ทางผู้รับผิดชอบงานสารสนเทศของสถานศึกษา จึงได้จัดทำแผนผังเครือข่าย Wi-Fi ทั้งระบบ แลน และระบบ Wi-Fi ผ่านอาคารทุกอาคารในสถานศึกษา เพื่อให้ทั่วถึงกับความจำเป็นที่บุคลากรภายในโรงเรียนใช้สอน ไม่ว่าจะเป็นในช่วงสถานการณ์ปกติที่มีการจัดการเรียนการสอนแบบออนไซต์ และสถานการณ์ในปัจจุบันที่มีการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์